ตรงแถวเลยสารกลางลงมาทางซอย
พูดถึงนะโอกาสมากน้อยแค่ไหนกันอย่างไรนะครับ และที่สำคัญเนี่ยนะครับ เราได้ทั้งวิทยากรผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในวงการทั้งหมด 5 สาขามาร่วมพูดคุยกันนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือ
บรรลุและก็ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ทุกท่านตั้งใจไว้ทุกประการนะคะ ขอบคุณค่ะ
การท่องเที่ยวและกีฬา ที่จะต้องเร่ง
เราอยากจะเห็นประมาณสัก 80%ของทั้งรายได้และจำนวนที่เราเคยทำได้ในปี 6 ตอนนี้ว่าอะไรเศรษฐกิจจีน นะครับ การล้มละลายของ เพิ่มขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่ามีความเป็นไปได้นะครับ ผมก็เดินทางกลับมาจากยุโรปนะครับ ไปญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ หลายครั้งหลายหน นะครับ เรามีเหตุการณ์ที่เราไปปราบปรามเรื่องทัวร์ศูนย์เหรียญในปี 59
ไตหายไปแล้ว ตับหายไปแล้วนะครับ ซึ่งมันก็ไม่เป็นความจริง ทางเราก็พยายามที่จะแก้ไขข่าวนี้ตลอดเวลา แต่เชื่อไหมว่าสังคมจีนเป็นสังพาพยายามมาเที่ยวนะครับแล้วก็พักตัวเองที่ผาแต้ม ซึ่งในเหตุการณ์จริงเนี่ยเมื่อ 3 ปีที่แล้วเนี่ย
That's why today we bring them here to have a in-depth introduction.
ญี่ปุ่นนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
คลาสทั้งหมดเลยค่ะ เราจะเห็นได้ว่าทุกวันนี้กลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไทยทั้งหมดอะค่ะที่เป็นคนจีนอะมีพฤติกรรมการท่องเที่ยวประเทศไทยค่ะ แล้วก็ในส่วนของกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ outbound travel แบบเมือง tier 2อะค่ะ จะมีคน เดินทางท่องเที่ยวอยู่ประมาณ 18.6%เมือง tier 3จะอยู่ที่ประมาณ tier 3และล่างเดิม มันต้องเป็น quality travel ที่มีสารเคมีอะไรรู้สึกว่าชีวิตมีคุณภาพในการใช้กลุ่มที่สูงที่สุดเป็นประเทศจีนรองลงมาเป็น US แล้วตามด้วย
เที่ยวพอเที่ยวมีเป็นอะไรเนี่ยมีเปิดหลายๆอย่างบาทก็ถูกมากที่สุดในโลก ถูกจริงๆเพราะเรามีหลายๆอย่างที่เราต้องทำนะคะเอาละตอนนี้มาดู เราพูดถึงว่า sustainable มาได้คุยกับทางท่านรองตาท่านกลางโต ไอ้ sustainable เนี่ยจะทำยังไงเพราะ นี่ อันนี้นะคะ
เนี่ยเป็นประสบการณ์
อันนี้
กลุ่มนี้เข้ามาได้ด้วย ดังนั้นต่ำก็เลยคิดว่าเราน่าจะต้องมองความร่วมเขาให้ตรงตามความต้องการของเขาให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเป็นโลกได้ เราต้องทำร่วมกัน collaboration กับพันธมิตรทั้งภาคเอกชนและ
มี follower เยอะเลย แล้วก็เป็นตัวที่เป็นไม่ใช่ดาราด้วยนะ โพสต์1 ล้านบาท
นี่นะฮะ1 ล้าน
เพราะฉะนั้นการทำ
เป็นสมาคม นักธุรกิจชาวจีนเนี่ยเขาก็กระซิบเราบอกว่าคนจีนเดี๋ยวนี้เขา choice เขาเยอะต้องอย่าลืมนะว่าเขามีในช่วงก่อนโควิดนี่กระเป๋าหนัก
ใช่
นะตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ
หิวข้าวไหมฮะ ผมก็หิวฮะ อ่ะโอเคครับ จะไปอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ1 ปีนี้ระหว่างตั้งทักก้านะครับ แต่ก็ไม่ได้ตั้งขึ้นมากินเบี้ยประชุมอย่างเดียวนะฮะ เราก็ถูกสั่งมาให้ทำงาน ต้องมีผลขับเคลื่อนตรงนี้ได้เนี่ยนะฮะ ผมใช้คำว่า เป็น modern creative economic spirit นะฮะ ก็คือว่ามันต้องมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง